ครับวันนี้มาดู เบื้องรถเกรดเดอร์นะครับพี่น้อง กลางสายฝนอยู่นี่อยู่ในทุ่งนาครับ รถบดอัดครับพี่น้อง ฝนกำลังปล่อยเลยครับโอ้นี่นั่งอยู่ใน ไร่นามองเขาดักปลาครับอันนี้ก็เป็นคลองนะครับ มาเบิ่งกันครับรถ นะครับ บดอัดได้บ่นี่ เบิ่งรถเกรดเดอร์ครับพี่น้อง ไปยาวๆไปครับ หลบฝนครับพี่น้องหลบฝน ครับบรรยากาศนะครับ กลางทุ่งนาครับ เบิ่งรถเกรดเดอร์ครับพี่น้องเบิ่งรถเกรดเดอร์ ฝนตกครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่แห้งหรอกครับ ไปครับเกรดเดอร์ครับเบิ่งเกรดเดอร์ นะครับลง นะครับลงหินคลุกนะครับ เรียบคันคลองนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับเขานะครับกำลังรอฝนครับเขา อันก็ธรรมดาครับเฮ็ดงานหน้าฝนนะครับ เจออุปสรรค นะครับ เบิ่งรถเกรดมันจะปรับ นี่บ่ครับ ดูเอา ขนาดฝานก็3.50 เมตรนะครับขนาดฝานรถคันนี้ครับ มีบางคนเคยถามผมนะครับว่าฝานไอ้รถเกรดคันนี้ ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่อันนี้3.50 เมตรนะครับ หลบฝนกันพี่น้อง ดูฝานครับฝานมันนะครับ ปรับฝานนะครับ ไปแล้วครับ มาเอาตักตามสายฝนเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปครับพาเบิ่งยูซูเปอร์ นะครับทางรถ ดำดินด่วนก็มีนะครับ ไม่มา ก็หลายช่องนะครับนะครับ นั่นก็คุณเอฟนะครับ ตามไปครับตามสายฝนพี่น้อง เกรดเดอร์ยาว นะครับวิวสวยๆครับ เดิน เสร็จภารกิจ เสร็จภารกิจครับทำไม่ได้ฝนตก <laughs> ครับ บดไม่ได้นะครับ
มันจะเละกว่าเก่านะ
กลับถิ่นฐานแล้วครับ นะครับ ก็คงจะแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อ นะครับเพราะว่าติดล้อครับติดล้อ นะครับบดบ่ได้ ก็ นี่ก็คงแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันไว้นะครับ